Shopee แอปพลิเคชันซื้อขายออนไลน์ที่มีการีนาเชลที่ถูกที่สุด ร่วมมือกับ Trinity Big Master ขอเสนอ เจาะลึกฮีโร่แชมป์ RoV ตอน Nakroth Nakroth ฮีโร่ที่ใครหลายคนจับตาหมายจ้องที่จะเล่นกัน เป็นฮีโร่ที่เปราะบาง แต่แลกมาด้วยความพลิ้วไหวเหนือสายน้ำ
มานะครับเจมโคนะครับเดินมาและทางฝั่งของยิงชิงครับอยู่กลางป้อมนะครับและโดนงัดไปจังหวะนี้ครับจริงๆกำลังจะตายครับและเจมโคฆ่าได้ครับและเป็นรีมิกครับที่ช่วยไปฆ่าโอ้และดูครับรีมิกครับตายไปก่อนครับเจมโคพยายามจะเอาตัวรอดกลับมาและมีการใช้เอา
ข้างหลัง ชาร์จอยู่ฮะ โอ้ 2 รุม 4 โอ้
skill ครับกระโดดหลบ skill ฮะพยายามจะเอาตัวรอดกลับมาและมีการคาม่ากับเจมโคเจมโคเหนือกว่าครับคาม่าตายคาที่อีกครั้งหนึ่งฮะ
และในวันนี้เราจะมาเปิดเผยเซตไอเทมและ rune สุดเด็ดของมหาเทพเจมโคกัน และนี่เป็นเซตไอเทมที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของมหาเทพเจมโค ไอเทมเซตนี้ประกอบไปด้วย Soul Reaver Hermes Select Spear of Longinus The Beach Frost Cape และ Mail of Pain ไอเทมเซตนี้จะช่วยเพิ่มความเร็วในการโจมตี 25%เพิ่มพลังโจมตี 180 หน่วย เพิ่มอัตราการดูดเลือด 35%ลด cooldown 25%เพิ่มพลังชีวิต 2,000 หน่วย และเพิ่มเกราะไปจำนวน 350 หน่วยด้วยกัน และไอเทมต่างๆ ยังมีสกิลติดตัวของไอเทมที่จะช่วยเหลือคุณในการต่อสู้อีก ดังนี้ สกิล Soul Reaver สกิล Hunting และสกิล Stack จาก Soul Reaver ที่การโจมตีปกติจะสร้างค่าความเสียหายทางเวทเท่ากับ 6%ของพลังชีวิตปัจจุบัน และยังช่วยเพิ่มค่าความเสียหายต่อมอนสเตอร์ประเภทป่าอีก 30%รวมไปถึงจะได้ค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นเมื่อสังหารมอนประเภทป่าอีก 30%และการฆ่ามอนสเตอร์ป่าทุกครั้งจะได้รับ stack 1 stack เป็นพลังโจมตีบวก 3 สูงสุด 15 stack อย่าฟาร์มป่าจนเพลินล่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะน้อยใจเอา สกิล Swift จาก Hermes Select ที่จะทำให้ค่าความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 45 หน่วยเมื่อคุณไม่ได้อยู่ในสถานะต่อสู้ และยังช่วยเพิ่มค่าความเร็วในการเคลื่อนที่อีก 60 หน่วย รวมไปถึงต้านทานสถานะอีก 35% สกิล Shatter จาก Spear of Longinus ที่จะทำให้เมื่อคุณโจมตีเป้าหมายจะสามารถลดเกราะของเป้าหมายถึง 50 หน่วย เป็นเวลา 5 วินาที และสามารถ stack สูงสุดได้ 5 ครั้ง สกิล Force Power จาก Frost Cape ที่จะทำให้หลังจากใช้สกิลแล้ว การโจมตีปกติถัดไปของคุณจะช่วยลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูลง 30%และสร้างค่าความเสียหายทางกายภาพอีก 150 หน่วย สกิล Backstep จาก Mail of Pain ที่จะทำให้เมื่อโดนโจมตีทางกายภาพ จะสะท้อน damage กลับคืนเป็นเวทถึง 15%อย่าลืมใส่ rune กันด้วยล่ะเพื่อความพลิ้วไหวเหนือสายน้ำ ส่วน rune ที่ใส่ก็จะมี Awake 10 ชิ้น Throne 10 ชิ้น และ Dragon Crown อีก 10 ชิ้น เพียงเท่านี้คุณก็สดจัดมันได้ทุกสถานการณ์แล้ว
ช็อกจากเชอรี่เข้ามาอยู่กลางวงครับและมี ultimate ครับเข้ามาวงแคบๆครับแต่ทางฝั่งของทีมไทยครับและเจมโคอยู่ด้านหลังครับวรยะพยายามจะไล่ออกไปครับแล้วตอนนี้นัวมากครับวรยะกำลังจะตายเลือดเหลือน้อยมากครับเจมโคเก็บได้แล้วเจมโคไปด้านหลังครับเก็บเคนตูไปหนึ่งตัวและดูรีมิกครับอยู่ด้านหน้าครับเข้าไปเกี่ยวด้านของทีมไต้หวันได้และคาม่ากำลังจะคาที่และมี
เคนตู มีมาร์คซ่อนอยู่ในพุ่ม เหลือ 3-3
ultimate จากดับเบิลโอเซเว่นมาอีกตัวหนึ่งคาได้ตัวนี้บอกเลยว่าจบเกมแรกหรือเปล่าครับจบเกมแรกหรือเปล่าเอาแล้วมีเกาะเกิดมาจากอรยะแต่ว่าเกิดมาแล้วมันตัวเล็กกับเพื่อน
เอาแล้วฮะเจมโค ตาย4แล้วครับผม
มันเกิ
เด็ดขนาดนี้เปลี่ยนมาใช้เซตนี้เถอะ คิดจะเล่น Nakroth คิดถึงเซตเจมโคยอดอาชา เซตเจมโคยอดอาชา ของแท้ต้องมีเจมโคยืนกอดอกอยู่ด้วย พบกับ Gaming Gear ราคาพิเศษและการีนาเชลถูกที่สุดที่ Shopee โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android